ครับอรุณสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลงคลิปหลายมือแล้วครับผม มือนี้มาใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี่แหละใส่เบ็ดสิบกว่าหลังสิบเจ็ดสิบแปดหลังครับผม ก็เลยสิพาพี่น้องมายามลองเมือง มาลุ้นว่าจะมีตัวบ่มีตัวลงมาใส่แม่น้ำเปล่าแล้วครับผม นี่ละน้ำขึ้นน้ำลง รู้สึกว่ามือนี้น้ำจะลงแล้วฝนบ่ตกครับผม บ่ได้หาอยากหากินสองสามมื้อแล้วครับผม พุ่นแล้วครับ เตือนขึ้นขึ้นทั้งโน้นทั้งไปหาทั้งหมู่บ้านครับผม บ้านของสายล่านี่แหละอยู่ทั้งเทิงพุ่นละ ลงมาใส่แม่น้ำเปล่า แต่ว่าปีนี้ว่าฝนดีก็บ่ค่อยดีปานใดดอกครับผม ก็ดีแต่ช่วงหัวปี เลาะๆช่วงนี้ก็ฝนบ่ค่อยตกปานใดครับผม โอ้นี่รังนกบ่เนาะรังนก นกหยังน้อนกกระจิบกระจาบบ่ ครับผมมันรังนกครับผม <laughs> เอา ไปรุ่นยามเบ็ดด้วยกันครับผม ว่าจะมีตัวหรือบ่มีตัวได้ปนหรือจะได้ออมหรือจะได้แกงครับผมมื้อนี้ ห่างเหินสามสี่มื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปลงหยังครับผมยอดวิวก็บ่ทันได้อยู่ โอ้ยลงไปแต่ละอย่างก็คือว่าล่ะครับผมเพื่อจะ แจ้งเกิดใหม่วัน วันที่สิบสามกรกฎาคมครับผม ก็บ่ทันได้โดนปานใดสร้าง ทำ เกิดแจ้งเกิดใน YouTube ครับผม ว่าจะ ได้อยู่คงโดนบ่หรือซ่องจะปิวก็บ่ฮู้คือกันครับผม เอาเอารุ่นไปด้วยกันเด้อหลังนี้บ่ถูกซ้ำครับผม สามหลังนึงก็กู้มาแต่พูนบ่ถูกบ่มีบ่มีมันหกผมก็เลยบ่ได้ทันได้ถ่ายให้เบิ่ง เอา น้ำก็ บกหนีจากเบ็ดหมดครับผม ห้วย หลังนั้นไปทางไหนบาด โอ้พี่ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ผู้เพิ่นกระโดดขึ้นมาพี่น้ำแห้งนี่จากเพิ่นครับผม แม่มันใครอยู่บนแดงพ่อจัวบาดนี่ ครับผม ก็บ่ได้ใส่น้ำเลิกปานใดน้ำประมาณจักคืบกว่าๆนี่ล่ะใส่ไว้ก็ดีแต่มื้อเช้ามาแห้งครับผม อ่ะ ขออนุญาตปลดเอาปลาก่อนครับผม ไปลุยกันต่อครับผมปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับผม ปลดปลาเรียบร้อยแล้ว ปลดใส่นี่ ถุงไว้แล้วครับผมไปลุยกันต่อครับผม มันบ่เนาะเช้านี่เนาะ พอได้อ้อมได้แกงบ่เนาะ สิได้เตปิ้งตัวนึงกันบ่ครับผมโอ้ เอ้า มีหยังล่ะครับผมอาดลาดอยู่บาดนี้ มีหยังเนาะบาดนี้เนาะโอ้ โอ้ปลาไหลครับผมปลาไหลปลาไหล ปลาไหลได้ปลาไหลไปปิ้งแล้วครับผม เอ้าคือบ่ของบ่หยังคือตาย อืม โอ้ อะ โอ้ ปลาไหลอยากปลดยากจังหน่อยครับผม เอ้ย บ่ของก็ตายเนาะ บ่น่าจะตายเลย เอาปลาไหลเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวกลับมามันสิได้กลับขึ้นมาทางเก่าอยู่ครับผมมันทางไปบ่ได้มันหก เอาไว้นี่ก่อนจะกลับมาปลดเอาพยายามหลังต่อไปก่อน เอา หลังนี้หมูเอียเลียดมีอาการแล้วครับมีอาการแล้ว อยู่บ่น้อมีตัวบ่น้อยังบ่น้อ ยังบ่น้อโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ เดี๋ยวครับครับโอ้ย โทษนะครับเด้อบ่ได้เอาขากล้องมานำครับผมมันจักสั่นจักหน่อย ภาพบ่จักนิ่งภาพจักสั่นจักหน่อยโอ้ ใส่งามอยู่ตัวนี้เดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวเห็นตัวแล้ว เดี๋ยวเห็นตัวแล้วโอ้ย ยังไงเนาะ ขากล้องมาแล้วหลุดไปแล้วหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อ อย่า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  อย่าอย่าอย่า เออใส่พอได้ปนนี่แหละครับผม แกงก็ได้อยู่ ใหญ่อยู่ครับซ้ำด้ามมีดพุ่นละด้ามบักจุกพุ่นละครับผม ซ้ำด้ามมีดซ้ำด้ามบักจุกพุ่นละครับผม ครับผม นี่ครับ แต้มที่สามแล้วครับ แม่มตัวนี้ก็กินเลิกคือกันบาดนี่ตาย เอาจังซี่ เบ็ดสายล่าบ่คือหมูครับผม ผ่าหัวแล้วก็เอา มัดตรงหัวนี่ นี่ครับสบายสบายเลย ปลดปลาได้เขาก็ไป ออกไหมครับผมนะ นี่ครับ ใส่ถุงไปเลย มันมาแล้วครับผม สามแต้มแล้วครับ ใครอยู่โอ้นึกว่าจะบ่หมาน ใส่เบ็ดสิบกว่าหลังครับผม อ่า หลังนี้ บ่ทำงานแล้วครับ ใครอยู่ตัวนี้ใส่ลงลึกจักหน่อยน้ำบ่แห้งนี่จากมันแต่มันก็บ่ทำงานครับผม อ่ะ เอามาลุยกันต่อครับผม ห่วย ห่วยหลังนี้คือเป็นจังซี่บาดนี่ คือมีอาการแนวนี้ครับผม หมูเอเลียดกงของน้องลงไปพุ่นครับอยู่บ่น้อบาดนี้นะ อยู่บ่น้ออู้อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ โอ้ย เรียกว่าเป็นป่าใหญ่โอ้ย ตายตาย ปลาเข็งแก่ทำครับผม ตายอย่างดี <laughs> โอ้ยเรียกว่าป่าใหญ่ครับผม โอ้ยขั้นเบ็ดมันอ่อนครับผม ปลาน้อยดึงก็เลย ลงรีบลงไปเลยครับผม อ่า หลังนี้อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วครับผม ใส่ละตู้บาทนี่ ไม่ เมื่อคืนบ่ได้มายามอยากนอนแห้งหลาย ตายดึงมาเกี่ยวพันแต่กอหญ้าบาดนี่ปุ่นคันเบ็ดครับ โอ้ย โอ้ย บ่อยู่ หลุดครับ ใส่เบ็ดไว้ตั้งแต่เลาะหกโมงกว่าพุ่นครับผมหกโมงแลง โอ้ตาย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  หลังใหม่ก่อนครับ ครับอีกหนึ่งแต้มแล้วครับโอ้เอาดีเว้ย น้ำรถเอาดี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  แต่ว่าตายแองแซงครับผม ตายแองแซง โอ้ย ของไม่ครับผมมันขึ้นหาใหญ่บ่ได้ ตายเลย โอ้ปลาขอเล็กปลาช่อนตัวเล็กครับ เอาละครับหงายท้องเพอเวอร์อยู่แล้วครับผม นี่อีกตัวโอ้ตาย ตายอย่างแสงเลย โอ้ตายตาย โอ้ ปลาใหญ่กินครับผม ห้อยปลาใหญ่กินแล้วมันคาย โอ้ ปลาใหญ่กินแล้วคายบ่ โอ้สังโมมานตัวใหญ่เนาะ ปลาใหญ่กินตัวใหญ่ขาวกินแล้วคายปลาทิ่ม ปลาใหญ่กินวะกินแล้วมันคายทิ่มไหม กินปลาคอบ่แล้วได้แต่ตัวน้อยมันคายออกแล้ว เอาอีกแล้วครับตายอากลากอีกแล้วอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้ตาย ตายไว้ตายว่าแต่ปลาก็ดิ คือมันมีแนวของแนวพันนี่อย่างเนาะ โอ้ ตายเลยครับผม ใส่ก็พอใส่ได้อยู่ ตำดำมีดครับผม ตายอากลากแล้ว ครับผมขึ้นมาวัดสวนแล้วครับผม นี่แหละครับเบ็ดใส่สิบเจ็ดหลังครับผม ว่าใส่หน่อยก็บ่เลยบ่ลงไปยามขึ้นนี่ ก็พรุ่งนี้เช้าก็เลยมายามครับผม ก็นี่ละผลงานครับผมตายหลาย ครับผม ที่เหลือก็ เหลือปลาช่อนตัวเดียวครับผมโอ้ตัวนี้ก็เกือบตายแล้วนี่ ใกล้จะตายแล้วเหลือตัวเดียว นี่แหละครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัวครับผมเบ็ดสิบเจ็ดหลังที่สิบเจ็ดตัวครับผมโอ้ ถือว่าหมานนี่ดอกครับผม เอาฝากนี่เด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกวิวแล้วครับผมทุกคนติดตามแล้วครับผม ครับผมขอฝากนี่นะครับผมเด้อ ช่องเล็กๆน้อยๆของสง่าชาแนลสายล่าขี้ข้าหลานครับผม ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับผมอยากเกิดใน YouTube กับเขาครับผม ก็แจ้งเกิดวังละสิบสามกรกฎาคมแล้วครับผม ก็เพิ่งจะเป็นช่องใหม่ช่องเล็กๆน้อยๆก็สงสารช่องน้อยๆเด้อครับผมเด้อ ขอแรงเชียร์แรงใจนะครับผมเอา สวัสดีนะครับผม